สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป เลขเด่น2ตัวล่างเข้าหลัก10สูตรนี้นะคะ เข้ามาแล้ว19งวด เริ่มเข้างวดแรก1สิงหา2562 ถึงงวดวันที่16มิถุนา2563งวดวันที่1กรกฎาคม2563จะเป็นงวดที่20นะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้หลักหมื่นคูณด้วย4คงที่ทุกครั้งนะคะ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วย3ตัวครั้งที่3บวกด้วยหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 2ครั้งนะคะ บวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่4บวกด้วย1คงที่ทุกครั้งนะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นนะคะ มาเริ่มบวกนะคะเริ่มตั้งแต่1สิงหา62ใช้งวดวันที่15กรกฎาคมตั้งนะคะจะได้เท่ากับเลขเด่นงวดวันที่1สิงหา62มาบวก เลขเยอะกันก่อนนะคะ6คูณ4นะคะ6 4 24 24ใช้ตัวท้ายคือเลข4 1คูณ2ได้2นะคะแล้วมาบวกกันนะคะ4บวก9เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22 22บวก6เท่ากับ28 28บวก2เท่ากับ30 30บวก1เท่ากับ31 31บวก1เท่ากับ32 32ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะ บวกเพิ่มไป2แต้มนะคะ2บวก2เท่ากับ4และบวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะคะ4บวก1เท่ากับ5นี่คือเลขเด่น2ตัวล่างเข้าหลัก10นะคะจะได้เลขเด่น3ตัวนะคะคือเลข2 4 5 1 สิงหา62นะคะ2ตัวล่างเลขที่ออก5 8 5เข้าหลัก10นะคะ1สิงหา62เข้านะคะ มาดู16สิงหานะคะ8 4 32ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะ5 2 10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะ2บวก7เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18 18บวก8เท่ากับ26 26บวก5เท่ากับ31 31บวก6เท่ากับ37 37บวก1เท่ากับ38ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น10ใช้ตัวท้าย และบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1นะคะ16สิงหานะคะ2ตัวล่างออก8 9 8 9 8เข้าหลัก10นะคะ16สิงหาเข้านะคะมาดู1กันยา62 7 4 30 7 4 28นะคะ28ใช้ตัวท้ายนะคะ5 2 10ใช้ตัวท้ายนะคะ8บวก5เท่ากับ13 13บวก1เท่ากับ14 14บวก4เท่ากับ18 18บวก3เท่ากับ21 21บวก8เท่ากับ29 29บวก1เท่ากับ30ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข2และบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข3นะคะ1กันยานะคะ2ตัวล่างเลขที่ออก2 0 2 0 2เข้าหลัก10นะคะและมีเลข0ติดหลักหน่วยมาด้วยนะคะ1กันยาเข้า2หลักนะคะมาดู16กันยานะคะ9 4 36ใช้ตัวท้ายนะคะ2 2 4 6บวก8เท่ากับ14 14บวก2เท่ากับ16 16บวก1เท่ากับ17 17บวก9เท่ากับ36 36บวก4เท่ากับ40 40บวก7นะคะเท่ากับ47 47บวก1เท่ากับ48ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข10ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข1 16กันยา62 2ตัวล่างเลขที่ออก8 5 8 5 8เข้าหลัก10นะคะ16กันยาเข้านะคะ มาดู1ตุลา62นะคะ4 4 16ใช้ตัวท้ายนะคะ9 2 18ใช้ตัวท้ายนะคะ6บวก0เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ15 15บวก4เท่ากับ19 19บวก5เท่ากับ24 24บวก8เท่ากับ32 32บวก3เท่ากับ35 35บวก1เท่ากับ36ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น9 1ตุลานะคะ2ตัวล่างเลขที่ออก5 9 5 9งวดนี้ ไม่เข้าหลัก10นะคะแต่ เข้าหลักหน่วยนะคะผิดจากหลัก10 1งวดนะคะแต่ยังเข้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวด16ตุลา62 94 94 36นะคะใช้ตัวท้ายนะคะ72 14ใช้ตัวท้าย6บวก1เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ16 16บวก2เท่ากับ18 18บวก6เท่ากับ24 24บวก4เท่ากับ28 28บวก9เท่ากับ37 37บวก1เท่ากับ38 38ใช้ตัวท้ายคือเลข8นะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายและบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1 16ตุลานะคะ16ตุลา2ตัวล่างออก1 5 1 5 1 เข้าหลัก 10 นะคะ 16 ตุลาเข้านะคะ มาดูงวดวันที่ 1 พฤศจิกา62 นะคะ 1 คูณ 4 ได้ 4 นะคะ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 6 บวก 2 เท่ากับ 8 8 บวก 5 เท่ากับ 13 13 บวก 8 เท่ากับ 21 21 บวก 2 นะคะ 21 บวก 2 เท่ากับ 23 23 บวก 3 เท่ากับ 26 26 บวก 1 เท่ากับ 27 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 9 บวกเพิ่มไป2บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 10 ใช้ตัวท้ายนะคะ 1 พฤศจิกา62 นะคะ 2 ตัวล่างออก 7 9 9 เข้าหลัก หน่วยนะคะ 7 เข้าหลัก 10 1 พฤศจิกาเข้า 2 หลักเลยนะคะ มาดู 16 พฤศจิกานะคะ 6 4 6 4 24 ใช้ตัวท้ายนะคะ 2 2 4 4 บวก 7 เท่ากับ 11 11 บวก 3 เท่ากับ 14 14 บวก 2 เท่ากับ 16 16 บวก 1 เท่ากับ 17 17 บวก 4 เท่ากับ 21 21 บวก 1 เท่ากับ 22 ใช้ตัวท้ายคือเลข 2 นะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 4 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 5 16 พฤศจิกานะคะ 2 ตัวล่างออก 3 2 2 เข้าหลัก หน่วย งวดนี้ก็หลุดนะคะ งวดนี้ก็หลุดจากหลัก 10 เข้าหลักหน่วยนะคะ หลุดอีก 1 งวดนะคะ มาดูงวด 1 ธันวา62 1 คูณ 4 เท่ากับ 4 นะคะ 1 คูณ 2 เท่ากับ 2 4 บวก 7 เท่ากับ 11 11 บวก 1 เท่ากับ 12 12 บวก 6 เท่ากับ 18 18 บวก 5 เท่ากับ 23 23 บวก 2 เท่ากับ 25 25 บวก 9 เท่ากับ 34 บวก 1 เท่ากับ 35 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 7 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 8 1 ธันวา 62 2 ตัวล่างออก 8 1 นะคะ 8 1 8 เข้าหลัก 10 นะคะ เข้านะคะ1 16 ธันวา 62 มาดูงวด 16 ธันวา 62 นะคะ 4 5 20 ใช้ตัวท้ายนะคะ 0 คูณ 2 ได้เท่ากับ 0 นะคะ 3 บวก 6 เท่ากับ 9 9 บวก 1 เท่ากับ 10 10 บวก 7 เท่ากับ 17 17 บวก 1 เท่ากับ 18 18 บวก 1 เท่ากับ 19 ใช้ตัวท้ายคือเลข 9 นะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 11 บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็น 2 16 ธันวา 62 นะคะ 2 ตัวล่างออก 9 7 9 7 9 เข้าหลัก 10 นะคะ 16 ธันวาเข้านะคะ มาดู 30 ธันวานะคะ2 คูณ 4 ได้เท่ากับ 8 6 คูณ 2 ได้เท่ากับ 12 ใช้ตัวท้ายนะคะ 8 บวก 9 เท่ากับ 17 17 บวก 1 เท่ากับ 18 18 บวก 3 เท่ากับ 21 21 บวก 5 เท่ากับ 26 26 บวก 2 เท่ากับ 28 28 บวก 6 เท่ากับ 34 34 บวก 1 เท่ากับ 35 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 7 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 8 30 ธันวา 62 3 ตัวขออภัยค่ะ 2 ตัวล่างนะคะ 2 ตัวล่างออก 8 1 8 เข้าหลัก 10 นะคะ 30 ธันวาเข้านะคะ มาดู 17 มกรา 63 1 คูณ 4 ได้เท่ากับ 4 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 4 บวก 0 เท่ากับ 4 4 บวก 1 เท่ากับ 5 5 บวก 1 เท่ากับ 6 6 บวก 2 เท่ากับ 8 8 บวก 4 เท่ากับ 12 12 บวก 1 เท่ากับ 13 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 5 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 6 17 มกรา 63 นะคะ 2 ตัวล่างเลขที่ออก 6 8 6 8 6 เข้าหลัก 10 นะคะ 17 มกราเข้านะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ งวดที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 มาดูงวด 1 กุมภา63 นะคะ 9 4 3 16 ใช้ตัวท้ายคือเลข 6 นะคะ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 6 บวก 1 เท่ากับ 7 7 บวก 1 เท่ากับ 8 8 บวก 3 เท่ากับ 11 11 บวก 5 เท่ากับ 16 16 บวก 6 เท่ากับ 22 22 บวก 7 เท่ากับ 29 29 บวก 1 เท่ากับ 30 ใช้ตัวท้ายคือเลข 0 นะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็นเลข 2 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็นเลข 3 1 กุมภา 2563 2 ตัวล่างออก 0 6 0 6 0 เข้าหลัก 10 นะคะ 1 กุมภา63 16 กุมภา63 8 4 32 ใช้ตัวท้ายนะคะ 3 2 6 2 บวก 9 เท่ากับ 11 11 บวก 2 เท่ากับ 13 13 บวก 5 เท่ากับ 18 18 บวก 7 เท่ากับ 25 25 บวก 6 เท่ากับ 31 31 บวก 7 เท่ากับ 38 38 บวก 1 เท่ากับ 39 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 11 ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปอีก 1 แต้มเป็นเลข 2 นะคะ 16 กุมภานะคะ 2 ตัวล่างออก 9 4 9 4 9 เข้าหลัก 10 นะคะ 16 กุมภาเข้านะคะ มาดู 1 มีนา63 8 4 32 ใช้ตัวท้ายนะคะ 9 2 18 ใช้ตัวท้ายนะคะ 2 บวก 1 เท่ากับ 3 3 บวก 9 เท่ากับ 12 12 บวก 5 เท่ากับ 17 17 บวก 8 เท่ากับ 25 25 บวก 1 เท่ากับ 26 26 บวก 1 เท่ากับ 27 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 9 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 10 ใช้ตัวท้าย 1 มีนา63 2 ตัวล่างออก 9 8 9 8 9 เข้าหลัก 10 นะคะ เข้านะคะ 1 มีนา มาดู 16 มีนา63 7 4 28 นะคะ 7 2 14ใช้ตัวท้าย8บวก5เท่ากับ13 13บวก2เท่ากับ15 15บวก9เท่ากับ24 24บวก7เท่ากับ31 31บวก4เท่ากับ35 35บวก8เท่ากับ43 43บวก1เท่ากับ44ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น6บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น7 1 16มีนานะคะ16มีนา63 2ตัวล่างออก7 7 7เข้าหลัก10และหลักหน่วยนะคะ16มีนาเข้านะคะ16พฤษภา63 0บวก4เท่ากับ0 4บวก2เท่ากับ8 3บวก7เท่ากับ10 10บวก2เท่ากับ12 12บวก1เท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21 21บวก1เท่ากับ22ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น4บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น5 16พฤษภานะคะ2ตัวล่างออก2 2 2เข้าหลัก10และหลักหน่วยนะคะเข้า2หลักนะคะเลขเบิ้ล1มีนา63นะคะ4 5 20ใช้ตัวท้ายนะคะ3 2 6 0บวก1เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ15 15บวก6เท่ากับ21 21บวก1เท่ากับ22ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็นเลข4บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข5 1มิถุนา63นะคะ2ตัวท้ายเลขที่ออก2 4 2เข้าหลัก10นะคะและมีเลข4ติดหลักหน่วยด้วยนะคะ1มิถุนา63เข้า2หลักนะคะ16มิถุนา63นะคะ4 3 12ใช้ตัวท้าย 5 2 10ใช้ตัวท้ายนะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ15 15บวก2เท่ากับ17 17บวก8เท่ากับ25 25บวก1เท่ากับ26ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น9 16มิถุนา2563งวดที่ผ่านมานะคะ2ตัวล่างเลขที่ออก6 4 6เข้าหลัก10นะคะ16มิถุนาเข้านะคะผ่านไปแล้ว19งวดนะคะ19งวดเริ่มตั้งแต่1สิงหา62นะคะ1สิงหา62เข้าหลัก10มาตลอดนะคะมาถึงงวด1ตุลา62หลุด1งวดนะคะหลุดหลัก10 1งวดแต่เข้าหลักหน่วยนะคะและมาถึงงวด16พฤศจิกาหลุดหลัก10อีก1งวดแต่ก็ยังมีหลักหน่วยติดด้วยนะคะจนมาถึงงวด1ธันวา62นะคะมาถึงงวด16มิถุนา63ยังไม่หลุดนะคะ19งวดหลุด2งวดนะคะไปต่องวดวันที่1กรกฎาคม2563นะคะ4บวก1เท่ากับ4 5คูณ2เท่ากับ10ใช้ตัวท้ายนะคะ4บวก6เท่ากับ10 10บวก8เท่ากับ18 18บวก7เท่ากับ25 25บวก5เท่ากับ30 30บวก6เท่ากับ36 36บวก1เท่ากับ37นะคะบวกกันอีกรอบนะคะ4บวก6เท่ากับ10 10บวก8เท่ากับ18 18บวก7เท่ากับ25 25บวก5เท่ากับ30 30บวก6เท่ากับ36 36บวก1เท่ากับ37ใช้ตัวท้ายคือเลข7นะคะบวกเพิ่มไป2แต้มเป็น9บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น10นะคะนี่คือเลขเด่น2ตัวล่างเข้าหลัก10นะคะงวดวันที่1กรกฎาคม 2563 จะไปต่อเป็นงวดที่ 20 นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่ 20 ไหม รอดูผลกันนะคะเพื่อนๆ 790 นะคะ สูตรนี้จะมาหลัก 10 นะคะ บางงวดมาหลักหน่วยและหลัก 10 บางงวดมา 2 หลักเลยนะคะ 1 กรกฎาคม 2563 นะคะ ได้เลขเด่น 790 นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่ 20 ไหม รอดูผลกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ